เริ่มจากคลิปนี้คือการทำให้เป็นอดีตนะ การทำให้เป็นอดีต กริยาให้เป็นช่อง สาม คือช่องอดีต ที่เราเรียน Präteritum Präteritum จำได้ไหมคะ อันนั้นมันก็คือเป็นกริยาช่อง สอง อดีตนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาเรื่อง Partizip เนาะ Partizip นะคะ ก็คือช่องอดีต ช่องที่สาม เรามาดูกันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อย่างเช่น verb ปกติ regelmäßige Verben นะคะ อุ๊บอันนี้ก็คือเป็นคำกริยาจำได้ไหม regelmäßige Verben ก็คือคำกริยาที่มีการผันปกตินะคะ มีการเปลี่ยนแปลงปกติ อย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง อันนี้เพิ่งยังไม่เคยสอนผัน มันคือคำว่า machen machen คือทำนะคะ คุณทำอะไร สมมติฉันทำ ich mache นะคะ ผันปกตินะ ถ้าใช้กับ ich ก็ลงแค่ตัว a ถ้าใช้กับ wir ก็ wir machen ถ้าใช้กับ du ก็ใส่ st อันนี้คือการผันปกติ regelmäßige Verben machen ที่แปลว่าทำ และศัพท์ที่คุณจะเจอบ่อยเช่นกันก็คือคำว่า tanzen tanzen นะคะ จะมีการผันเหมือนกัน ผันในชุดของ regelmäßige Verben ไปดูคลิปย้อนหลังนะคะว่าผันแบบไหน อันเนี้ย tanzen แปลว่าเต้น ต่อมากริยาต่อไปที่จะยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ arbeiten นะคะ arbeiten เนี่ย ก็คือว่าทำงานถูกไหม regelmäßige Verben เป็นคำกริยาทั่วไปเนาะ machen ทำ tanzen เต้น arbeiten ทำงาน โอเคนะคะ และมีอีกอื่นๆ อีกมากมาย แต่เราเอาสามคำนี้มาเป็นตัวอย่างก่อน การที่จะทำให้เป็นรูปอดีตนะคะ Partizip ก็คือ um, คำพวกนี้จาก machen ที่เป็นปัจจุบันนะ หรือเป็นช่อง infinitive ช่องที่ หนึ่ง ถูกไหมกริยาช่องที่หนึ่ง machen แปลว่าทำ tanzen แปลว่าเต้น arbeiten แปลว่าทำงาน ถ้าคุณอยากให้เป็นอดีตนะคะ หาสัญลักษณ์ก่อนนะ ถ้าคุณอยากให้เป็นอดีต มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป อ่ะ เพิ่งทำแบบนี้ได้ไหมนะคะ โอเค นะคะ ถ้าเป็นอดีตเนี่ย คิดว่าเป็นลูกศรแล้วกันเนาะ <laughs> สบายๆนะคะ ไม่ต้องคิดมาก แต่ละวันก็มีปัญหาเครียดพอแล้ว เพราะฉะนั้นการเรียนก็อย่าเครียดนะคะ machen ที่เป็นปัจจุบันเป็น verb ช่องหนึ่ง ถ้าเราอยากจะทำให้เป็นอดีต กลุ่มนี้นะคะ สาม อันเนี้ยก็คือ regelmäßige Verben จัดอยู่ในหมวดนี้ คุณจะต้องใช้คำว่า เก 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 นำหน้านะคะ และถ้ามันมีบางคำอย่างเช่นคำนี้ arbeiten ใช่ไหม arbeiten มันจะมีการผันพิเศษ ถูกปะจำได้ไหมคะว่าถ้าเป็นตูจะต้องลงด้วย a แล้วก็เติม st อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือชุดนี้นะ เวลาที่ลงท้ายเนี่ยอาจจะใช้คำว่าตัว a เข้าก่อน แล้วก็ตามด้วย t a เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ขึ้นอยู่กับ verb ตัวนั้นนะคะ ตัว a เนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับ verb ตัวนั้น อย่างเช่นบาง verb เนี่ยมันจะลงแค่นี้พออ่ะถ้างั้นเพิ่งแยกเป็นสองบรรทัดนะ มันอาจจะใช้ตัวนี้นะคะ จุดสามจุดก็คือรายละเอียดที่เราจะต้องเจอเนาะจำได้เนาะ แล้วก็อ่ะอันนี้ก็คือรูปทรงที่เราจะเจอก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะ การที่เราจะเปลี่ยนให้เป็นอดีต คุณอาจจะเปลี่ยนช่องนี้ ก็คือต้องใช้การจำเลยแหละว่าคำนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ คำนี้เปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็อาจจะใช้เกนำหน้า แล้วตามด้วยตัว A ก่อน แล้วถึงจะจบด้วยตัว T เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะจบยังไง ไอ้ตรงกลางเนี้ยคือรูปทรงเก่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างเช่นคำว่า machen machen ที่แปลว่าทำ machen รูปทรงเก่าของมันก็คือตัวนี้ M R C H รากศัพท์ของมันจำได้ไหม ตัด A N ทิ้งก็จะเจอเหลือคำว่า mach mach นะคะ เวลาเราตัด A N ทิ้ง ก็จะเจอคำว่า mach mach และคำลงท้ายตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ใช้ลงท้าย เวลาจะทำให้เป็นอดีตนะคะ ให้ใส่คำว่า ge ลงไปข้างหน้าก่อน จุ๊บ อ่ะ งั้นทำทุกอันเลยนะ คำว่า tanzen เวลาตัด an ทิ้งจะเหลือ tanz ถูกไหม อ่ะ เดี๋ยวลบออกกันนะคะ เอารากศัพท์มันมาก่อนนะ arbeiten คำต่อไป ตัด an ทิ้งเหลือ arbeit ที่แปลว่าทำงาน การจะทำให้เป็นอดีตนะ ช่องข้างหน้านี้คือปัจจุบันเป็นช่องที่หนึ่ง infinitive ที่ยังไม่มีการผันเกิดขึ้น ช่องที่สองที่เราจะทำเนี่ยคือจะทำให้มันเป็นอดีต อย่างแรกตัด an ทิ้งให้หมด มันจะเหลือรากศัพท์ให้เราเห็น อย่างเช่นคำว่า machen เหลือคำว่า mach คำว่า tanzen ตัด an ทิ้งเหลือ tanz คำว่า arbeiten ที่แปลว่าทำงาน ตัด an ทิ้งก็เหลือ arbeit เวลาจะทำให้เป็นอดีตนะคะ ให้คุณเติม ge เข้าไปข้างหน้าก่อน ge นะ ge อืม ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณยังไม่เคยเจอ ก็ทำตามสเต็ปที่ผึ้งบอกก่อนนะ gemacht getanzt gearbeitet แต่มันยังไม่สิ้นสุดตรงนี้ มันจะต้องมีคำลงท้ายพวกนี้ด้วย ก็ผันนะคะ ถ้า gemacht ตัวนี้ให้เติม t ลงไปข้างหลัง getanzt ใส่ t เวลาท่องอ่ะคุณจะรู้ว่ามันจะลงอะไรนะคะ ถ้า gearbeitet นะ เวลาพูดปุ๊บ อ่ะ ฉันรู้ละ gearbeitet เพราะฉะนั้นต้องเติม at นึกภาพออกไหมโอเค อันนี้คือการทำให้เป็นอดีตเกิดขึ้น ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ Partizip ก็คือรูปอดีตใช่ไหม regelmäßige Verben คำกริยาทั่วไปนะคะ เวลาจะทำให้เป็นอดีตนะจะต้องเติม ge เข้าไปข้างหน้าและมีคำลงท้าย แล้วแต่คำศัพท์ตัวนั้นว่าจะเปลี่ยนแบบไหน เทคนิคที่ดีที่สุดคือการท่องจำนะคะ อย่างเช่นคำว่า machen คือทำ tanzen คือเต้น Arbeiten คือทำงาน เวลาจะทำให้เป็นอดีตก็เริ่มจากการหารากศัพท์ที่เป็นตามสเต็ปที่เราทำไปเมื่อกี้นะคะ เอามาไว้ตรงกลางก่อนนะ และด้านหน้าให้ใส่คำว่า ge เข้าไป ge ge คำลงท้ายก็คือตามนี้เลยนะคะ อยู่ที่คำกริยาตัวนั้นว่ามันมีการผันแบบไหน เพราะฉะนั้นใช้การท่องจำเดี๋ยวผึ้งขึ้นตารางให้ และคุณไปท่องเอานะ ต่อมาจากคำว่า machen ที่แปลว่าทำเป็นอดีต อ่ะเป็นปัจจุบันนะคำว่า machen ตัวเนี้ยคือแปลว่าทำเป็นปัจจุบัน เวลาที่ใช้คำว่า gemacht คือฉันได้ทำไปแล้ว มันจบลงแล้วนะคะ gemacht นะคะ gemacht คือมันจบลงแล้ว คุณได้ทำเสร็จแล้ว getanzt ฉันเต้นแล้ว ฉันเต้นเสร็จแล้ว gearbeitet ฉันทำงานแล้ว ฉันทำงานเสร็จแล้ว คือมันเสร็จ มันสิ้นสุดลงแล้ว กลายเป็นอดีตนั่นเอง มา ต่อมานะคะ เรามาดูอันที่ต่อไปเลยนะคะ อันต่อไปเนี่ย ไปทางขวาน่าจะเหลือพื้นที่เนาะ ขยับเข้าหากันหน่อย เดี๋ยวเรามาดูทางขวานะคะ มันจะมี ที่สำคัญก็คือ unregelmäßige Verben คุณจำได้เนาะที่เราเรียนกันไปหมดแล้ว unregelmäßige Verben ก็คือกริยาที่ไม่ธรรมชาติ มันมีการผันไม่ปกติ จำได้ไหมนะคะ unregelmäßige Verben <laughs> ลืมตัว n นะคะ ก็คือคำกริยากลุ่มที่ผันไม่ปกติ อ่า ย้อนกลับไปดูคลิปนะ อย่างเช่นคำอะไรบ้าง ในการเปลี่ยนให้เป็นอดีต ในการเปลี่ยนให้เป็นอดีต คำนำหน้าใช้ ge เหมือนกันนะคะ ge เข้าไป และตามด้วยรากศัพท์ของมันนะคะ รากศัพท์ของมันนะ เวลาลงท้ายจะลงท้ายด้วย an เขาบอกไว้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาท่องกันทีหลัง แต่ดูการเปลี่ยนแปลงก่อน ขึ้นต้นด้วย ge ตามด้วยรากศัพท์ และตามด้วย an หลังด้านหลังสุด มันก็จะเป็นอดีตนะคะ เรามาดูอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่นคำว่า lesen lesen คือคำกริยาที่แปลว่าอ่าน มันจะอยู่ในหมวดของ unregelmäßige Verben ที่ผันไม่ธรรมชาติ ที่มีการเปลี่ยนรูปสระเกิดขึ้น จำได้ไหมคะ lesen ที่แปลว่าอ่าน ถ้าคุณอยากให้ทำอยากทำให้เป็นอดีตนะคะ เอารากศัพท์ขึ้นมาก่อน ก็คือตัด an ทิ้งจะเหลือคำว่า les ถูกไหม เราก็เขียน les ก่อนอ่ะเวลาที่ทำให้เป็นอดีต เขาบอกว่าใส่ g เข้าไปข้างหน้าและตามด้วย an อ่าจาก lesen ที่เป็น infinitive ก็คือกริยาช่องที่หนึ่ง เราจะมาทำให้เป็นอดีตในช่องที่สาม Partizip นะคะ ช่องที่สามเนาะ เพราะฉะนั้นเขาบอกให้ใส่ g เข้าไปด้านหน้า เราก็ใส่เลย g ใช้สีแดงด้วยนะ เพราะว่ามีการทำเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงจะได้จำได้ แล้วเขาบอกว่าให้ใส่ an ข้างหลัง เราก็ใส่ตามเขาดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ากลายเป็นคำว่า gelesen gelesen คืออดีต lesen คือปัจจุบันยังไม่มีการผัน ich lese ฉันอ่านจำได้ไหม ฉันอ่าน แต่ถ้าฉันอ่านไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นคำว่า gelesen นะ ฉันได้อ่านอะไรเสร็จแล้ว ฉันก็ใช้คำว่า gelesen คือมันเป็นอดีตนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเวลาเจอในประโยคคุณจะนึกภาพออกนะคะ ต่อมาคำกริยาต่อไป fahren fahren ich fahre du fährst จำได้ไหม มันอยู่ใน unregelmäßige Verben นี่นะ กลุ่มนี้นะ ที่ผันไม่ธรรมชาติ มีการเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนสระเกิดขึ้น ถ้า fahren แปลว่า ขับรถนะ หรือเดินทางด้วยรถอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ทำให้เป็นอดีต อย่างนี้ก็ได้ จะได้สวยงามนะคะ เวลาที่ทำให้เป็นอดีต เขาบอกให้หารากศัพท์ก่อน อ่ะ เราก็หารากศัพท์โดยการตัด an ทิ้ง เหลือ far เฉยๆ ใช่ไหม ก็ก๊อปมา จุ๊บ นะคะ มันก็จะกลายเป็นจุดนี้ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นผึ้งเปลี่ยนสีตรงนี้หน่อยเนาะ ให้มันเป็นสีดำ จะได้รู้เปรียบเสมือนว่า ในคำมันคือสีดำนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้รากศัพท์นั่นเอง และเขาบอกให้ใส่เกเข้าไปข้างหน้า เราก็ใส่ตามเขา ใช้สีแดง เขาบอกให้เติม an ลงท้ายด้วย อ่า เราก็ใส่ตามเขาเลย เชื่อฟังนะคะ เชื่อฟัง เขาบอกอะไรก็ให้ทำอย่างนั้น อ่า เราได้คำศัพท์ใหม่ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ จาก fahren ที่เป็นปัจจุบัน ให้เป็นอดีตมันก็จะเป็นคำว่า gefahren gefahren นะคะ ฉันขับไปไหนมา คือไปเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็น gefahren คืออดีต นะคะ ต่อมา คำศัพท์ต่อไป อย่างเช่นคำว่าอะไร ยกตัวอย่างให้กับคำว่า essen จำได้ไหมที่แปลว่ากินนะ essen เนี่ยมันจะผัน ไม่ธรรมชาติ ย้อนกลับไปดูนะคะ Essen คำนี้ มัน พิเศษ เราจะต้องใช้การจำเหมือนกัน นะคะ ใช้เกนำหน้าลงด้วย an ตามหลังก็จริง แต่มันจะมีการเติมขึ้นมา เพราะว่ามันเคย มีเฉพาะตัวเนี้ยนะคะ ถ้ามีเฉพาะตัว a นำหน้าเนาะ เราจะต้องเติม ตัว อะไรเดี๋ยวผึ้งจะบอกนะ คำนี้มันจะเป็นแบบนี้ อย่างแรก เอาคำว่า s เข้ามาก่อน คือรากศัพท์นะคะ ตัด an ทิ้งก่อนนะ ได้รากศัพท์สีดำมาแล้ว ตัด an ทิ้ง เสร็จแล้ว ขึ้นต้น นะคะ เขาบอกให้ใส่ตัว g คือคำว่า g เข้าไป อ่ะ ใส่ตามเขาก่อนนะ ใส่ตามนี้ก่อนนะ โอเค มันก็จะกลายเป็นคำนี้ ยังไม่จบนะคะ ดูให้จบกันนะ และด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่าใส่ an เข้าไป อ่า เราก็ใส่ an ตามเขา เสร็จแล้วคุณลองอ่านอ่ะ คุณอ่านได้ไหม มันอ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำพิเศษที่คุณจะต้องเติมเกเข้าไปอีกตัวให้เขา มันก็จะกลายเป็นคำว่า gegessen คือแปลว่าฉันกิน เสร็จแล้ว Gegessen ฉันกินนะ แต่กินเสร็จแล้วไง กินเรียบร้อยแล้ว จะไปต่อแล้วนะคะ ฉันได้กินอะไรมาก็แล้วแต่นะคะ Gegessen คือแปลว่ากินที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว โอเค ไม่งงเนาะ ต่อมามีคำพิเศษอีกที่จะเจอบ่อยมาก ตั้งแต่เริ่มต้นเรียนภาษาเยอรมัน ผึ้งก็เจอบ่อย ปัจจุบันก็ยังเจอบ่อยนะคะ คำว่าดื่มนั่นเอง อันนี้ยังไม่เคยผันเนาะ ยังไม่เคยพาผัน แต่เดี๋ยวทำตารางให้เพิ่มไม่มีปัญหา Trinken อยู่ในกลุ่ม unregelmäßige Verben นะคะ Trinken แปลว่าดื่ม นะคะ แปลว่าดื่มนะ จากรูปปัจจุบันถ้าเราอยากให้ทำเป็นอดีตจำได้นะ เริ่มจากการทำขั้นตอนแรกคือเอาเฉพาะรากศัพท์มาก่อน เดี๋ยวผึ้งจะเขียนอย่างนี้ ทำอันนี้ให้ดูหน่อยเนาะ เขียนเส้นใต้ให้จะได้เห็นไว้ชัด ตาลายไหม เขียนเส้นใต้เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ่ะ งั้นเอาออกนะ โอเค Trinken หมายถึง ดื่ม เราจะทำให้เป็นอดีตได้อย่างไร เอารากศัพท์มาก่อนคำว่า trink trink นะคะ เติม g เข้าไปด้านหน้า เขาบอกว่าให้เติม g เข้าไปด้านหน้า อ่ะ แล้วเขาบอกให้เติม an ไปด้านหลังด้วย อ้าว ก็ทำตามนะคะ และคำนี้ getrinken มันไม่มีนะคะ มันเคยเป็น e มาก่อน ให้ใส่ตรงนี้เป็นตัว u อ่า นะคะ อันนี้คือลักษณะพิเศษของมันนะคะ จาก trinken ที่เป็นปัจจุบัน กริยาช่องที่หนึ่ง เราอยากให้ทำเป็นกริยาช่องที่สาม เวลาเอาไปใช้กับพวก perfect เนาะ เราก็จะใช้คำว่า getrunken getrunken ฉันดื่มแล้ว ดื่มเสร็จแล้ว ฉันดื่มอะไรมาก็ว่าไปนะคะ getrunken ก็คือเป็นรูปกริยาอดีตช่องที่สามนะคะ Partizip โอเค อันนี้คือชุดแรกก่อนนะคะ มันจะมีการผันและการเปลี่ยนรูปอีกสามหัวข้อใหญ่ๆ เดี๋ยวเรามาคลิปต่อไป แปลว่า Partizip ก็คืออดีตช่องสาม โอเคไหม ผึ้งแปลภาษาไทยแล้วกลัวแปลผิดมากเลย ถ้าผิดพลาดยังไงก็บอกผึ้งด้วยนะ โอเคนะคะ อ่า Partizip เป็นอดีตช่องสามนะคะ คลิปนี้เราทำ regelmäßige Verben และ unregelmäßige Verben จากปัจจุบันให้เป็นอดีต เดี๋ยวเราจะมาดูอีกสามหัวข้อใหญ่ๆว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรบ้าง ให้คุณดูคลิปต่อไปนะคะ โจทย์เหมือนเดิม ท่องตามเหมือนเดิมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ